ใช้จ่ายแพงอะไรนะคะ ค่ารถ ซาเล้งของเราก็คันละ10 บาทนะคะ เพื่อน อันนี้เดินทางกลับกันแล้วค่ะ เราก็มีขึ้นรถนะคะ ก็มีหลานสาว ขับรถให้ จะมีคนที่เคยไปแล้วก็จะชักชวนเพื่อนๆมานะคะ ชักชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันรอบสองรอบสาม รับลมชมวิวกันอยู่นะคะ ก็จะมีบางทีมงานก็จะนำข้าวปลาอาหาร เฟซบุ๊กชาวเรียว วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ในเกาะตามเคย ตอนนี้เราก็ บรรยากาศสวยงามไหมคะ วันนี้เราก็ไม่เห็นฝูงวัวฝูงควายนะคะ เพิ่งจะมาแบบมีเพื่อนชักชวนมานะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม กลุ่มที่เคยมาบ้างแล้วหรือยังไม่เคยมานะคะ อันนี้เขาคนที่มาแล้วก็จะ มากันบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ชาวกลุ่มที่เคยมาบ้างแล้วหรือยังไม่เคยมานะคะ อันนี้เขาคนที่มาแล้วก็จะ มากันบ่อยๆนะคะ อีกค่ำลงสักประเดี๋ยวก็น่าจะมีฝูงวัวฝูงควาย เดิน เลาะริมฝั่งบริเวณเกาะก่อนนะคะ ก่อนอาจจะเป็น สำหรับค่าเข้าไปเที่ยว ค่าใช้บริการ เข้าไปเที่ยว เพื่อน อันนี้เดินทางกลับกันแล้วค่ะ เราก็มีขึ้นรถนะคะ ก็มีหลานสาว ขับรถให้ จะมีคนที่เคยไปแล้วก็จะชักชวนเพื่อนๆมานะคะ ชักชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันรอบสองรอบสาม ตอนนี้เราก็ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว ค่ำไปถ่ายกันตอนค่ำๆนะคะ แล้วก็มาปูเสื่อนั่งกินชมวิวกันนะคะ ลดลูกหูลูกตาเลยค่ะสำหรับแม่น้ำทะเล อันนี้ก็จะเป็นนัก จะมีคนที่เคยไปแล้วก็จะชักชวนเพื่อนๆมานะคะ ชักชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันรอบสองรอบสาม นำเสนอผลงานที่ เกือบจะสุดท้าย นี้เป็นผลงานสุดท้ายนะคะ 3 คนคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็จะ3 ใกล้จะกลับกันแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้เดินทางกลับกันแล้วค่ะ แล้วก็มีขึ้นรถนะคะ ก็มีหลานสาว ขับรถให้เพื่อน อันนี้เดินทางกลับกันแล้วค่ะ แล้วก็มีขึ้นรถนะคะ ก็มีหลานสาว ขับรถให้ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ชาวไปกัน6คนนะคะ คันนี้ก็จะสัก ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว การรับชม ท่องเที่ยว เดินกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็เขาก็คงจะเดินเลาะชมรอบๆบริเกาะกันนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับค่าเข้าไปเที่ยว ค่าใช้บริการ เข้าไปเที่ยว ท่องเที่ยว เดินกันเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็เขาก็คงจะเดินเลาะชมรอบๆบริก็เดินมาขึ้นรถนะคะ เดินมาขึ้นรถสำหรับเราก็ทีมงานลูกหลานที่เกาะกันนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม จากที่สอบถามดูบางคนก็เคยมา บางคนก็ชมบรรยากาศดีๆ ก็ทำให้เพื่อนอารมณ์ดีไปด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับจะมีคนที่เคยไปแล้วก็จะชักชวนเพื่อนๆมานะคะ ชักชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันรอบสองรอบสามจะมีคนที่เคยไปแล้วก็จะชักชวนเพื่อนๆมานะคะ ชักชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันรอบสองรอบสามชมค่ะ เพิ่งจะมาแบบมีเพื่อนชักชวนมานะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม เราก็ได้ถ่ายคลิปอย่างสบายเลย ถ่ายคลิปเอาผลงานมาฝากเพื่อนๆนะคะ ที่นำพาเด็กมาเที่ยวก็มีซาเล้ง2คันนะคะ2คันรถ เขามากัน6คน ว่างเว้นจากการจากงานเขาก็มาพักผ่อน หย่อนอารมณ์กันที่นี่ มาสูดอากาศ แต่ละวันก็มีรายได้เข้าเยอะอยู่นะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวไปเยอะมาก นักท่องเที่ยวไปเยอะมาก ใช้จ่ายแพงอะไรนะคะ ค่ารถซาเล้งของเราก็คันละ10 บาทนะคะ จากที่สอบถามดูบางคนก็เคยมา บางคนก็บริสุทธิ์ พื้นที่เกาะกว้างขวางมากเลย กว้างขวางมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ละวันก็มีรายได้เข้าเยอะอยู่นะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวไปเยอะมาก นักท่องเที่ยวไปเยอะมาก แล้วก็มาปูเสื่อนั่งกินชมวิวกันนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ สำหรับแม่น้ำทะเล อันนี้ก็จะเป็นนัก บรรยากาศสวยงามไหมคะ วันนี้เราก็ไม่เห็นฝูงวัวฝูงควายนะคะ เราก็ได้ถ่ายคลิปอย่างสบายเลย ถ่ายคลิปเอาผลงานมาฝากเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศสวยงามไหมคะ วันนี้เราก็ไม่เห็นฝูงวัวฝูงควายนะคะ รับชมกันนะคะ ฉันเจ้าก็พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่ เขาก็ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว แล้วก็เดินผ่านทีมนักท่องเที่ยวที่เขานั่งชมค่ะ ว่างเว้นจากการจากงานเขาก็มาพักผ่อน หย่อนอารมณ์กันที่นี่ มาสูดอากาศ ชมบรรยากาศดีๆ ก็ทำให้เพื่อนอารมณ์ดีไปด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับมาเที่ยวกันได้บ่อยๆ และไม่มีค่าชมบรรยากาศดีๆ ก็ทำให้เพื่อนอารมณ์ดีไปด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับ ก็เดินมาขึ้นรถนะคะ เดินมาขึ้นรถสำหรับเราก็ทีมงานลูกหลานนะที่เพื่อน อันนี้เดินทางกลับกันแล้วค่ะ เราก็มีขึ้นรถนะคะ ก็มีหลานสาวขับรถให้ เราก็ได้ถ่ายคลิปอย่างสบายเลย ถ่ายคลิปเอาผลงานมาฝากเพื่อนๆนะคะ3คนคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็จะ3ใกล้จะกลับกันแล้วค่ะเพื่อนกลุ่มที่เคยมาบ้างแล้วหรือยังไม่เคยมานะคะ อันนี้เขาคนที่มาแล้วก็จะ มากันบ่อยๆนะคะชมค่ะ แล้วก็มาถ่ายธรรมชาติวันนี้ก็ ใกล้จะ กลับกันแล้วบรรยากาศตอนค่ำๆไปกัน6คนนะคะ คันนี้ก็จะ3ตอนนี้เราก็ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว อากาศบริสุทธิ์ พื้นที่เกาะกว้างขวางมากเลย กว้างขวางมากเลยค่ะเพื่อนๆ อีกค่ำลงสักประเดี๋ยวก็น่าจะมีฝูงวัวฝูงควาย เดิน